ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันของค่ายดิสนีย์ที่มีชื่อว่า อัศจรรย์วิญญาณอลเวง เป็นเรื่องราวของโจ การ์ดเนอร์ ครูสอนดนตรีของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง วันหนึ่งโจได้รับโอกาสสุดยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา ที่จะได้ไปเล่นในแจ๊สคลับที่ดีที่สุดในเมือง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพียงเพราะการเดินพลาดก้าวเดียวของโจทำให้เขาลงไปสู่นครก่อนเกิด สถานที่มหัศจรรย์ที่ซึ่งเหล่าดวงวิญญาณดวงใหม่จะได้รับบุคลิกภาพใหม่ก่อนที่จะไปเกิดบนโลกมนุษย์ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของโจที่จะกลับไปสู่ร่างของเขา โจจึงร่วมมือกับวิญญาณจอมแสบดวงหนึ่งที่มีชื่อว่า 22 ผู้ที่ไม่เคยเข้าใจความหมายของการมีชีวิต โจจึงพยายามทำให้ 22 ได้เห็นข้อดีของการมีชีวิตอยู่ และเข้าใจความหมายของชีวิต เรื่องราวจะอลเวงขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าโจ การ์ดเนอร์ โจมีอาชีพเป็นครูสอนดนตรีในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซึ่งในใจของโจไม่ค่อยชอบอาชีพครูสักเท่าไหร่ เพราะความฝันของโจคือเขาอยากเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงและมีงานแสดง และวันหนึ่งความฝันของโจก็เป็นความจริง โจได้รับเชิญไปร่วมงานแสดงดนตรีกับวิลเลียม ผู้ที่มีชื่อเสียงด้านดนตรีแจ๊สและแสดงในแจ๊สคลับที่ดีที่สุดในเมือง ทำให้โจดีใจมากที่ความฝันของเขาเริ่มเป็นความจริง ในเวลาต่อมาด้วยความดีใจของโจทำให้เขาเดินพลาดจนเดินตกท่อ แล้วโจก็พบว่ารูปร่างตัวเองเปลี่ยนไป และไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเขาเองอยู่ไหน ต่อมาโจได้วิ่งไปถามคนที่มาทางเดียวกับเขาว่าที่นี่ที่ไหน คนเหล่านั้นก็บอกว่าที่นี่คือแดนหลังโลก สถานที่ที่วิญญาณทุกดวงต้องมาที่นี่ เมื่อโจได้ยินแบบนั้น เขาก็ตกใจและงงว่าตอนนี้เขาตายแล้วเหรอ โจพยายามตั้งสติและบอกกับตัวเองว่า เรายังตายตอนนี้ไม่ได้ เพราะคืนนี้เรายังมีการแสดงดนตรี เราจะไม่ตายอยู่ที่นี่ ชีวิตเราเพิ่งจะเริ่มต้น หลังจากนั้นโจก็พยายามวิ่งหนีหาทางออก แล้วโจก็ล่วงลงมาในที่แห่งหนึ่ง โจก็ได้เจอกับดวงวิญญาณเด็กจำนวนมาก และเจอกับเจอรี่ ผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ และผู้ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ทุกคนชื่อว่าเจอรี่ เจอรี่ได้อธิบายให้โจฟังว่า ที่แห่งนี้คือดินแดนก่อนเกิด วิญญาณทุกดวงที่นี่จะต้องเข้าไปเปลี่ยนบุคลิกภาพก่อนถึงจะไปเกิดได้ และนี่ก็คือประตูสู่โลก ในขณะที่เจอรี่ยังพูดไม่จบ โจได้แอบโดดลงไปที่ประตูสู่โลก เพราะหวังจะกลับเข้าร่างตัวเอง แต่ไม่ว่าโจจะโดดไปสักกี่ครั้ง โจก็กลับมาอยู่ที่แดนก่อนเกิดเหมือนเดิมทุกครั้ง แล้วเจ้าหน้าที่ที่ตรวจนับดวงวิญญาณก็พบว่ามีวิญญาณดวงหนึ่งหายไป หลังจากนั้นโจก็ถูกนำตัวมาเป็นพี่เลี้ยงดวงวิญญาณเด็ก และหน้าที่ของพี่เลี้ยงก็คือ ต้องคอยดูแลดวงวิญญาณเด็กหลังจากที่ได้บุคลิกภาพมาแล้ว ดวงวิญญาณเหล่านี้ยังต้องการแรงบันดาลใจเพื่อจุดประกายให้เติมเต็มช่องที่ว่าง แล้วมันจะกลายเป็นตั๋วไปโลกจึงจะไปเกิดได้ โจจึงวางแผนว่า และวิญญาณเด็กที่โจต้องดูแลมีชื่อว่า 22 ผมจะขอเรียกเขาว่า 2 นะครับ 2 เป็นวิญญาณที่ไม่อยากไปเกิด เพราะ 2 คิดว่าที่โลกมันวุ่นวาย อยู่ที่นี่เขาก็มีความสุขดี และ 2 ผ่านพี่เลี้ยงมาแล้วเป็นพันคน ทุกคนต่างยอมแพ้ หลังจากนั้นโจก็ได้ตกลงกับ 2 ว่า ถ้าเขาช่วยจุดประกายจนมันเป็นตั๋วไปโลกได้ ถึงตอนนั้นโจขอตั๋วใบนี้ได้ไหม ซึ่งทั้งคู่ก็ตกลงกัน เพราะ2จะได้ไม่ต้องไปเกิดอีกต่อไป ส่วนโจก็ได้กลับโลก หลังจากนั้นโจก็เริ่มหาแรงบันดาลใจให้กับ2เพื่อจุดประกาย เมื่อทั้งคู่มาหาแรงบันดาลใจเรื่องอาหาร 2ก็ได้บอกกับโจว่า จมูกเราไม่ได้กลิ่น ลิ้นเราไม่รู้รส และตัวเราไม่มีความรู้สึก และไม่ว่าโจจะจุดประกายแรงบันดาลใจให้2ยังไงก็ไม่เป็นผล 2จึงพาโจไปหาใครคนหนึ่งที่อาจจะช่วยเขาได้ แล้วโจก็ได้พบกับลุงหนวด ผู้ที่คอยส่งวิญญาณหลงทางกลับคืนสู่ร่าง ซึ่งการจะกลับคืนสู่ร่างได้ จะต้องเป็นมนุษย์ที่ยังมีชีวิต แต่ไร้ซึ่งวิญญาณในการใช้ชีวิต หน้าที่ของลุงหนวดก็คือ ส่งวิญญาณของคนเหล่านี้กลับคืนสู่ร่างให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ส่วนโจขณะที่ลุงหนวดกำลังให้โจเพ่งกระแสจิตเพื่อหาร่างของตัวเอง โจก็ได้เจอกับร่างของตัวเองที่กำลังนอนโคม่าอยู่ที่เตียงโรงพยาบาล แล้วจู่ๆวิญญาณของโจกับสองก็ล่วงลงมาที่โลก และลงมายังร่างของโจ แต่กลายเป็นว่าสองเข้าไปอยู่ในร่างของโจ ส่วนโจไปอยู่ในร่างของแมว ทั้งคู่ตกใจมากและไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี โจกับสองจึงหนีออกมาจากโรงพยาบาล แล้วสองก็ได้เจอกับโลกที่มีแต่ความวุ่นวาย เมื่อสองพบเจอแต่ความวุ่นวาย เขาก็ได้วิ่งหนีไปอยู่ในที่แห่งหนึ่ง โจจึงได้คาบพิซซ่ามาให้สองกิน แล้วสองก็ได้พบว่าพิซซ่าเป็นอาหารที่อร่อยมาก หลังจากนั้นพวกเขาออกตามหาลุงหนวดเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะลุงหนวดที่โลกมนุษย์รู้เรื่องพวกนี้และสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ และพวกเขาก็เจอกับลุงหนวด โจบอกกับลุงหนวดว่าเขาต้องการกลับเข้าร่างของเขาโดยด่วน เพราะทุ่มหนึ่งของวันนี้เขามีแสดงดนตรีที่สำคัญมาก ลุงหนวดก็ตอบว่าการจะทำแบบนั้นจะต้องทำพิธีในเวลา6 โมงเย็นเท่านั้น เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่จะเปิดมิติวิญญาณกับโลกได้ หลังจากนั้นโจได้พาสองมาที่บ้านของเขา แล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกโจว่า ให้โจแต่งตัวหล่อที่สุดแล้วมาที่คลับแจ๊สตอนนี้เลย ด้วยความจำเป็น โจจึงให้สองแต่งตัวใส่สูทแล้วไปที่คลับแจ๊สโดยด่วน ส่วนที่แดนก่อนเกิด เจอรี่ก็รู้แล้วว่าวิญญาณที่หายไปนั้นก็คือโจ เจอรี่จึงลงมาที่โลกเพื่อจะมาพาโจกลับ ส่วนโจกับสองขณะที่กำลังเสริมหล่อกันอยู่ โจก็ได้ใช้แบตเตอเลี่ยนตัดผมสองจนแหว่ง และถ้าเป็นแบบนี้ไปแสดงโชว์ดนตรีก็คงไม่ดีแน่ โจจึงพาสองมาที่ร้านตัดผมของเพื่อนเขา เมื่อมาถึงร้านตัดผม สองก็ได้ขอลูกอมกิน แล้วก็เริ่มตัดผม ในระหว่างตัดผมสองก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ในโลกของวิญญาณให้คนในร้านฟัง และทุกคนก็ดูสนใจมาก หลังตัดผมเสร็จ เพื่อนของโจก็ชอบมาก ที่โจเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง นอกจากเรื่องดนตรี เพราะปกติโจไม่เคยเล่าหรือถามถึงเรื่องชีวิตเลย และโจตัวจริงก็ดีใจที่เพื่อนเข้าใจและยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมา ส่วนเจอรี่ก็ตามโจมาจนเจอ ในเวลาต่อมาสองได้ทำกางเกงแตกเป้าทำให้โจต้องพาสองไปหาแม่ที่ร้านตัดผ้าเพื่อซ่อมกางเกง เมื่อมาถึงร้านโจกับสองก็ได้เข้าไปหาแม่ และแม่ก็รู้ว่าโจกำลังจะไปเล่นดนตรีโชว์ ซึ่งแม่ของเขาไม่ชอบที่โจจะไปเป็นนักดนตรี เพราะอาชีพครูที่โจเป็นอยู่ตอนนี้มันมั่นคงกว่า แต่โจในร่างแมวบอกให้สองในร่างของโจพูดตามเขาว่า อาชีพนักดนตรีคือฝันของผม และมันคือเหตุผลที่ผมอยากมีชีวิต จนสุดท้ายแม่ของโจก็เข้าใจความรู้สึกของเขา จึงได้เอาเสื้อสูทของพ่อมาให้ใส่ ในเวลาต่อมาขณะที่ทุกอย่างกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี สองก็พบว่าการมีชีวิตมันช่างมีความสุขเหลือเกิน มีอะไรให้ทำหลายอย่าง พบเจอสิ่งใหม่ๆ ในจังหวะนั้นลุงหนวดก็เข้ามาเพื่อจะมาทำพิธีคืนร่างให้กับโจ แต่สองในตอนนี้ยังไม่อยากคืนร่างให้กับโจ สองจึงวิ่งหนีไป ส่วนโจก็ตามไปติดๆ เมื่อทั้งคู่วิ่งตามกันมาได้สักพัก เจอรี่ก็ได้เปิดประตูมิติดักรอไว้ ทำให้ทั้งโจและสองถูกนำวิญญาณกลับมาที่แดนก่อนเกิดอีกครั้ง เมื่อโจเห็นสองเขาก็โมโหมาก เพราะเขากำลังจะได้ร่างคืนและไปแสดงดนตรีที่เขารัก แต่สุดท้ายทุกอย่างพังหมด แต่ตัวของสองปรากฏว่า เขามีประกายฝันครบแล้ว จนได้ตั๋วไปเกิดสู่โลก ส่วนโจก็โทษแต่สองว่าทั้งหมดพังเพราะสอง และที่สองได้ตั๋วนี้ก็เพราะโจ จนสุดท้ายสองได้โยนตั๋วให้โจไป หลังจากนั้นโจได้ใช้ตั๋วนั้นพาเขากลับเข้าร่าง แล้วไปเล่นดนตรีแสดงโชว์กับวิลเลียมอย่างที่เขาหวังไว้ได้สำเร็จ หลังการแสดงจบลงโจกลับรู้สึกว่า สิ่งที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิต วันนี้เขาสมหวังแล้ว แต่ทำไมชีวิตเขากลับยังเฉยๆไม่รู้สึกอะไรเลย และเหมือนกับว่ามันขาดอะไรไปสักอย่าง เมื่อโจกลับมาถึงห้อง เขาก็เริ่มนึกถึงสอง นึกถึงเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาของเขา จนในที่สุดวิญญาณของโจก็ได้กลับมาที่แดนก่อนเกิดอีกครั้ง และได้เจอกับลุงหนวด หลังจากนั้นโจก็ได้พบว่า วิญญาณของสองตอนนี้กำลังหลงทาง โจจึงจะเอาตั๋วมาคืนให้สอง แต่สองในตอนนี้เขาได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเลวร้ายในใจ แต่โจก็ฟันฝ่าเข้าไปจนดึงสองออกมาจากเรื่องเลวร้ายได้สำเร็จ โจได้บอกกับสองว่า เธอพร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปใช้ชีวิตแล้ว ส่วนโจก็รู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้ เขาจะไม่สามารถกลับเข้าร่างได้อีก แต่เขาก็ยินดีที่จะให้สองได้ไปเกิด เมื่อโจได้ส่งสองไปเกิดที่โลกได้สำเร็จ โจก็ได้กลับมาที่แดนหลังโลก สถานที่สุดท้ายของดวงวิญญาณ ในขณะที่โจเดินเข้าสู่แดนหลังโลก เจอรี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วเจอรี่ก็ได้พูดกับโจว่า ขอบคุณโจที่ได้สร้างแรงบันดาลใจได้สำเร็จ ขอบคุณที่ทำให้สองอยากมีชีวิตจนได้ไปเกิด และเขาจะขอมอบโอกาสนี้ให้กับโจ ให้โจกลับไปมีชีวิตที่โลกอีกครั้ง ทำให้โจได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และโจก็ได้พูดขึ้นว่า เขาจะใช้ชีวิตทุกนาทีให้มีค่า แล้วหนังก็จบครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ผมเยอะๆด้วยนะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com.